สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับผมอ่าวันนี้นะครับเรามาพูดถึงซิมอะไรบ้างนะครับที่ไม่สมควรนำมาสมัครเน็ตสี่เมกะบิตนะครับแล้วก็เน็ตสิบเมกะบิตนะครับผมมันจะมีซิมตัวไหนบ้างนะครับและมีซิมตัวไหนบ้างนะครับที่สมควรจะมาสมัครเน็ตสี่เมกะบิตนะครับแล้วก็สิบเมกะบิตนะครับผมวันนี้เราก็มาพูดคุยประเด็นนี้กันดีกว่านะครับผม หลายคนนะครับก็อยากจะซื้อซิมใหม่นะครับเพื่อจะมาสมัครอินเทอร์เน็ตสักตัวหนึ่งนะครับผมที่มันไม่อั้นไม่จำกัดนะปัจจุบันก็จะมีสี่เมกะบิตนะครับกับสิบเมกะบิตนะที่เป็นโปรที่ทุกคนต้องใช้กันแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นโปรที่ความเร็วค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับและมันก็ไม่อั้นไม่จำกัดนั่นเองนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้พูดถึงโปรเหล่านั้นนะครับแต่ว่าจะมาพูดถึงว่าซิมตัวไหนบ้างนะครับที่มันเหมาะที่จะสมัครอินเทอร์เน็ตสี่เมกแล้วก็สิบเมกนะครับผมเรามาดูซิมที่ไม่สมควรนำมาสมัครเน็ตสี่เมกและก็สิบเมกดีกว่านะครับผมมันก็จะมีตามนี้เลยนะ หนึ่ง คือซิมโซเชียลนะครับแล้วก็ซิม rov นะครับแล้วก็ซิมพม่าซิมกัมพูชาแล้วก็ซิมลาวนะครับแล้วก็ซิมนักเรียนนะครับแล้วก็ซิม สี่จี เน็ตซิมนั่นเองนะครับเฉพาะซิมใหม่นะเรามาไล่ทีละตัวกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเพราะอะไรถึงห้ามสมัครเน็ตสี่เมกหรือว่าสิบเมกนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับก็คือซิมโซเชียลนะครับซิมโซเชียลเนี่ยเงื่อนไขของเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับถ้าเติมเงินครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็จะได้เล่นฟรีโซเชียลเนี่ยสิบสี่แอปนะครับแต่ความเร็วของโซเชียลเนี่ยมันก็จะแค่เมกเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเราสมัครโปรสี่เมกหรือสิบเมกนะครับ เวลาเราเล่นโซเชียลเนี่ยมันก็จะเร็วแค่เมกเดียวเท่านั้นนะครับซิมตัวนี้จึงไม่เหมาะนะครับผมมาดูตัวที่สองกันดีกว่านะครับตัวที่สองก็คือซิม rov นะครับผมอ่าซิม rov นะครับซิม rov นะครับมันก็จะมีเงื่อนไขตรงนี้นะครับผม ถ้าเราเปิดซิมใหม่เนี่ยเราก็จะได้สิทธิ์นะครับผมในการดู YouTube ความเร็วสี่เมกะบิตนะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเที่ยงวันนะครับผมและก็ได้สิทธิ์ rov นะครับเล่น rov ไม่อั้นนะครับความเร็วสี่เมกะบิตนะครับก็ได้ ไลน์ เนี่ยเล่นไม่อั้นเหมือนกันนะครับความเร็ว หนึ่งจุดห้า เมกะบิตเองนะครับผมถ้าเราใช้ซิม rov นะครับมาสมัครเน็ตสิบเมกะบิตนะครับการเล่น ไลน์ นะ บางทีเราต้องแชท ไลน์ นะครับหรือว่าดูคลิปวิดีโอผ่านทาง ไลน์ นะครับมันก็จะเร็วแค่ หนึ่งจุดห้า เมกเองนะครับผมซึ่งมันจะเต่าคานมากๆเลยนะครับผมบางทีความเร็วแค่ หนึ่งจุดห้า เมกเนี่ยเราไปเจอที่อับสัญญาณนะครับมันก็อาจจะไม่ค่อยลื่นไหลนะครับสำหรับการเล่น ไลน์ นะครับ ซิม rov จึงไม่เหมาะกับโปรสิบเมกะบิตตัวนี้นะครับผม มาดูตัวที่สามกันดีกว่านะครับ ตัวที่สามก็คือซิมพม่านะครับ ซิมพม่านี่ก็จะติดเงื่อนไขนะครับ เวลาเราเติมเงินสะสมนะครับ ครบ ห้าสิบ บาททุกๆ สามสิบ วันนะครับ เติมไป ห้าสิบ บาท เขาก็จะให้เล่น Facebook แล้วก็เล่น ไลน์ นะครับ ด้วยความเร็ว หนึ่ง เมกะบิตเท่านั้นนะครับ ถ้าเราสมัคร สิบ เมกะบิตไปนะครับ หรือว่า สี่ เมกะบิตนะ เราเล่น Facebook หรือว่าเล่น ไลน์ เนี่ย ก็เร็วแค่เมกเดียวนะครับ บางทีความเร็วแค่ หนึ่ง เมกะบิตเนี่ย Facebook อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ก็อาจจะกระตุกกระตุกหรือว่าช้าได้นะครับ ซิมพม่าจึงไม่เหมาะนะครับผม เรามาดูตัวที่สี่กันดีกว่านะครับ ก็คือซิมกัมพูชานะครับผม เหมือนซิมพม่าเลยนะครับ ไม่ต่างกับซิมพม่าเลยนะครับ เงินสะสมครบ ห้าสิบ บาทเนี่ย ก็จะได้ Facebook กับ ไลน์ ฟรีนะครับ ด้วยความเร็ว หนึ่ง เมกะบิตนะครับ เรามีเน็ต สิบ เมกะบิต หรือว่าเน็ต สี่ เมกะบิตนะครับ สุดท้าย Facebook กับ ไลน์ ก็เร็วแค่เมกเดียวนะครับ อ่า ซิมกัมพูชาก็ไม่เหมาะนะครับผม ซิมลาวก็เหมือนกับซิมกัมพูชากับซิมพม่าเลยนะครับผม อันนี้ผมขอข้ามไปเลยนะ มันเหมือนกันมาก แล้วก็มีซิมนักเรียนนะครับ ซิมนักเรียนเนี่ย เวลาเราเติมเงินครบ หนึ่งร้อย บาทใช่ไหมครับ เขาก็จะให้เล่นโซเชียลแบบฟรีๆนะครับ ความเร็ว สี่ เมกะบิตนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะสมัครเน็ต สี่ เมกะบิตได้นะครับ เพราะว่า Facebook ไลน์ ไอ จี สิบสี่ แอปที่เขาให้มาเนี่ยมันเร็ว สี่ เมกะบิตอยู่แล้วครับ ตัวนี้สมัคร สี่ เมกะบิตจึงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าสมัคร สิบ เมกะบิต การเล่นโซเชียลนะครับ มันก็จะเร็วแค่ สี่ เมกเหมือนเดิมนะครับผม อ่า แต่ซิมนักเรียนเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้มีผลสักเท่าไหร่นะครับ ความเร็ว สี่ เมกนี่ก็เล่นโซเชียลเล่นอะไรก็โอเคเลยนะครับ ก็ลื่นไหลอยู่ ซิมนักเรียนจึงไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเวลาเล่น Facebook หรือว่าเล่น สิบสี่ แอปเนี่ย ไลน์ ไอ จี เนี่ยมันก็จะเร็วแค่ สี่ เมกนะครับ ต่อให้เรามีอินเทอร์เน็ต สิบ เมก มันก็จะเร็วแค่ สี่ เมกเท่านั้นนะครับ แต่โดยรวมแล้วซิมนักเรียนก็สามารถที่จะสมัครได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า สี่ เมกก็เล่นโซเชียลได้ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับผม เรามาดูตัวที่ เจ็ด กันดีกว่านะครับ นั่นก็คือ สี่ จี Plus Net SIM นะครับผม สี่ จี Plus Net SIM เนี่ยนะครับผม ถ้าเราซื้อซิมมาใหม่นะครับ มันก็จะติดเงื่อนไขตรงนี้นะครับผม เขาก็จะให้เล่นอินเทอร์เน็ตแค่ หนึ่ง เมกะบิตเท่านั้นนะครับผม และก็ต้อง แล้วมันจะหักเงินเราเนี่ยทุกๆ เจ็ด วันด้วยนะครับผม ตัวนี้มันจะหักเงินเราทุกๆ เจ็ด วันนะครับ ในราคา แปดสิบห้า บาทนะครับ รวมภาษีแล้วเนี่ย มันจะหักทุกอาทิตย์เลยนะครับผม ตัวนี้ถ้าซื้อซิมมาใหม่แล้ว แล้วเราสมัครเน็ต สิบ เมกไป แล้วมันต่ออายุอัตโนมัติให้เราเนี่ย แทนที่มันจะต่อเน็ต สิบ เมกให้เรา มันกลับไปหักเน็ตรายอาทิตย์ให้เรานะครับ ซิมตัวนี้ จึงไม่เหมาะนะครับ สี่จี เน็ตซิมนะอ่าเฉพาะซิมใหม่นะครับเฉพาะซิมใหม่นะตัวสุดท้ายนะครับก็คือซิมต่างประเทศนะครับผมตัวนี้ก็สมัครไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าซิมตัวนี้เขาเอาไว้เดินทางไปต่างประเทศนะเออเอาไว้ลเอาไว้โรมมิ่งกันนะครับผมส่วนซิมอะไรบ้างนะครับที่มันสามารถสมัครเน็ตสิบเมกะบิตได้โดยที่เล่นแล้วมันลื่นไหลนะครับไม่ติดโซเชียลใดๆนะครับไม่ติดโปรฟรีใดๆนะครับผมผมแนะนำอยู่สองตัวนะครับก็คือซิมฮัลโหลนะครับแล้วก็ซิม super fun นะครับตัวนี้มันจะไม่ติดเงื่อนไขโซเชียลใดๆนะครับผมก็สามารถเล่นเน็ตแบบปริมาณที่เขากำหนดมาได้นะครับสมมุติว่าสมัครเน็ตสิบเมกะบิตไปนะครับหรือว่าสี่เมกะบิตไปนะครับความเร็วมันก็จะวิ่งตามที่เราสมัครไปเลยนะครับมันจะไม่ติด โซเชียลใดๆนะครับสมมุติว่าสมัครด้วยซิมฮัลโหลนะครับเราก็จะได้พ่วงค่าโทรฟรีมาด้วยนะครับโทรฟรีในเครือข่าย ทรู ด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับผมส่วนซิม super fun นะครับถ้าเราเติมเงินสมัครอินเทอร์เน็ตไปนะครับเติมเงิน ร้อย สองร้อย นะมันก็จะพ่วงค่าโทรฟรีในเครือข่าย ทรู ด้วยกันนะครับผมตั้งแต่ตีห้าถึงห้าโมงเย็นนะครับก็จะมีค่าโทรฟรีตรงนี้มาฟรีๆนะครับผมซิมสองตัวนี้จึงเหมาะมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปหาซื้อซิมนะครับแล้วมันไม่มีซิมฮัลโหลหรือว่าซิม super fun เลยนะผมก็ซื้อซิมอะไรมาก็ได้แล้วก็โทรเข้าศูนย์นะครับแล้วก็ให้เขายกเลิกโปรที่ติดมากับซิมทั้งหมดเลยนะครับผมก็เป็นวิธีแก้นะครับถ้าใครคิดที่จะสมัครอินเทอร์เน็ตสักตัวนะครับด้วยซิมใหม่นะย้ำอีกทีนะครับด้วยซิมใหม่นะก็ให้ใช้สองซิมนี้นะครับก็คือซิมฮัลโหลกับซิม super fun นะครับสรุปเลยนะครับซิมที่เหมาะสมที่สุดนะครับในการสมัครโปรสิบเมกะบิตนะครับหรือว่าโปรสี่เมกะบิตก็ตามนะครับผมก็มีอยู่สองซิมนะครับก็คือซิมฮัลโหลกับซิม super fun นะครับถ้าเราใช้ซิมตัวอื่นๆนะครับมันก็จะติดเงื่อนไขโซเชียลต่างๆนะครับผมทำให้อินเทอร์เน็ตมันไม่แรงนะครับทำให้อินเทอร์เน็ตมันไม่มาไม่เต็มนั่นเองนะครับเวลาเราเล่นโซเชียลเนี่ยมันก็จะช้าๆนั่นเองนะครับไม่สมกับเป็นเน็ตสิบเมกะบิตเลยนะอ่าสองตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับซิมฮัลโหลและก็ซิม super fun อันนี้เหมาะสมที่สุดครับขอบคุณมากๆครับที่มารับชมจนจบคลิปนี้ครับผมหวังว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะเออสวัสดีครับ